ตอนนี้เราอยู่ร้านลาบป้าแจ๋วนะคะ เป็นร้านดั้งเดิม อยู่ที่ลมเก่านะคะ เพชรบูรณ์นี่มาถึงสี่แยกไฟแดงนะคะ ก็ขับมันจะอยู่ฝั่งนู้นต้อง turn รถนะคะ แล้วก็ turn รถมา หนึ่งยูเทิร์นก็จะ มาเห็นร้านลาบ ยายแจ๋วร้านนี้เป็นร้านแบบเปิดมานานมาก ป้าแจ๋วนี่แกทำอร่อยทุกเมนูเกี่ยวกับ ลาบเนื้อ ลาบหมู นมหมูย่างไส้ระเบิด เนื้อแดดเดียวส้มตำซอยจุคอหมูย่าง ต้มอุ เปิดขายทุกวัน นะคะ เมนูก็จะเป็นลาบต้มอุ ร้านแกก็สะอาดสะอ้านนะคะ บรรยากาศก็ มีผักเห็นไหมคะ ผักก็ตามนี่เลยเนี่ย ผักแกก็ตรงนี้เลย แกก็ใช้ตรงนี้ ทางเข้าร้านก็มีที่ล้างมือ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น นั่งข้างนอก มีที่นั่งด้านในกับด้านนอกจอดรถไป เยอะเหมือนกันนะคะ มีกาแฟด้วยนะ แต่คนขายกาแฟไม่อยู่ ห้องน้ำมีบริการครบครัน เปิดตลอด ขายทุกวันไม่มีวันหยุดราชการ เมนูไส้ระเบิดร้อยสามสิบเนื้อย่างร้อยสามสิบเนื้อเด็ดเดียวร้อยสามสิบคอหมูย่างร้อยสามสิบ รับเงินสดจ้า อ้าว รอมาอย่างเนี้ยอ้าวยายแจ๋ว
หืม
รออย่างเนี้ย รอผู้ซอยดิ
บ่ ก็รอเฮ็ด
รอเฮ็ด ไอ้อ้อยหมาบ่
จักมัน
อืม
โอ เอฟ ซีก็บ่มี
บ่มีจากยาง
โอ้ย
โอ้ยธุรกิจอีดำเดินไปได้ทางไหนบ่มีอย่างจากยางหาน้ำอืม
จาก เวลาเขาอยู่ก็ให้เขาไปซื้อให้
เอา
แล้วเวลาเขาบ่อยู่ก็ลืมไปเด้อันใดเด้ ลาบห่อไข่
ลาบห่อไข่ป้าโท
อันนี้ก็เอา บ่เอาโทรศัพท์ไปหรอกว่านะ
เราไปซื้อทางไหน
ซื้อร้านถอยวะ
อ๋อไปซื้อ อัน บ่ไกลดอกเดี๋ยวเราก็มาบึดเดียว
บ่
อืม อันนี้มันอย่างอันนี้ต้มปะเนี่ย
เอ
โอ้ต้มเป็นแต่แซ่บจังเลยเจ้า
อย่าง
นี่ต้มเนื้อ
ย่างรวม
ต้มแซ่บต้มแซ่บ โอ้โห ต้มแซ่บเลยเนี่ยอย่างดี เอ๊ะป้าแจ๋วเพิ่มซอยจุให้ได้เด้อ
ซอยจุ
ซอยจุหนึ่ง มีพร้อมสำหรับคนชอบ
ตำปูลาบหมูห่อไข่อุ
อืม
ต้มเนื้
โอ้ข้างๆมีมะละกอ
อย่าง
นี่ก็เห็นรถวิ่งไปมา เอาเข้าซีซีเข้าซี อันนี้คือป้าแจ๋ว ของจริงใส่แว่นตา
โอ้ย
แซ่บ
ของก็วางยาอยู่ทั่ว
มีอบมีอะไรเรียบร้อย นี่เนาะเริ่มทำละ เริ่มดำเนินการ น่าจะเป็นลาบก่อนเมนูแรก เฮ็ดอย่างนี้เล็ดลาบตีเจ๋ว เมนูลาบ ลาบไข่ลาบห่อไข่ไหม ลาบห่อไข่อุที่สั่งไปมีลาบห่อไข่อุต้ม
มี
ย่างนมซอยจุ
อิหยังก็
โอ้เขียนเป็นอย่างนั้นคือ
เขียนมันยังมันยิง
อันนี้คือเมนูอย่างไทยแดง
อันนี้เหรอครับหมู
อันนี้ลาบหมูโอ้โห ลาบหมูน่าอร่อยจังเลยปรุงมาเรียบร้อยพร้อม อันนี้ไม่หยัง
หอมเจียว
หอมเจียว หอมเจียวโอ้โหสูตรเด็ดเลย ต้มพร้อม เดี๋ยวรอ การคนลาบ มาแล้ว แม่ค้าก็จะต้องใช้เวลาเดิน สักน้อยหนึ่ง เออ เมนูแรกคือ ลาบมาแล้วลาบมาแล้ว
อุนี่ก็กินขมนะเนาะ
บ่ขมดอกวะแยกเอาดีกว่า เอาแยกไปเลย
บ่ขม
แยกขมอุแยกขม ขมหลายมันเขาก็บ่กินเด้บางผู้บางคนบ่กินขม โอ้อันนี้ก็เดือดเดือดละเดือดปุบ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 
ต้มนี่เด็ดล่ะ
ต้มดิ
ต้มเลย ใส่ขมได้บ่
แยกเอาดีกว่าว่าต้ม
แยกได้ที่นี่
อืม
หม้อไหม
อืมอันนั้นต้ม เปื่อย
อืม
อันนี้ต้มจ้า
นะ
อย่างแซ่บรสเด็ด
เก็บตังค์ไหม มีน้ำไหม น้ำบ่มีเนาะ โอ้น้ำเล็ก
ผู้ซอยเขาวัยรุ่นอย่างเนาะ
วัยรุ่นจัง
ผู้ซอยก็ขี่จักรยานไปวัยรุ่น
อืม แปดสิบ
คิดตังค์
บวก บวก สองร้อยสี่สิบ ก้อย ย่าง ลาบ สองร้อยสี่สิบค่ะ
เอาตอนไหนอีมาผัดจากเทือเนี่ยรออยู่เนี่ย ตอนไหนอีมาผัดจากเทือรอโดนแล้วเนี่ย
ฮะ
รอโดนแล้วเนี่ยตอนไหนอีมาผัดจากเทือ รอเบิ้งลาบหมูเนี่ยเลยเป็นแต่แซ่บบ่
อุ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  เอาตั้งไว้ให้ก่อนก็ได้ไม่ให้ล้างหมูซะ
มาเฮ็ดลาบหมูให้เบิ่งแด้
จังค่อยไปเฮ็ด
จ้องลาบหมูโดนแล้วเนี่ย
เออ
เอามาเฮ็ดลาบหมูจากเทือแม่รอทายโดนแล้วก่อนเนี่ย เราเปิดไฟไว้แล้วเพียง
ตั้งไว้
นะ
เอา
เมนูแรก ลาบหมู ลาบหมู สูตรเด็ด ป้าแจ๋ว หล่มเก่าเพชรบูรณ์ คั่วแล้ว คั่วแล้ว รอคั่วอยู่นานเกิน อันนี้ต้องเติมมันอย่างบ่คะ หรือว่ากินได้เลย
เติมนี้แล้วเสร็จ
อ๋อ เราเติมเรียบร้อยแล้วมันบ่
จ้า
เออ อันเฮ็ดสุกแล้วก็กินรสโอ้โห
ไอ้พวกเนี้ย ตัวอื่นไม่รู้หรอก
เออ เราอะเขาทาเด่น
ดูคุณแก่กูว่า
อันนี้ต้มก็เดือดละ
คุณแก่กูว่า แต่วันที่ ยี่สิบแปดเช้าอ่ะพวกกรุงเทพเต็มเลย โอ้ย ถ้ามันได้ไปก่อนก็ไม่กลัวแล้วใช่ไหม จะถึงประมาณ พรุ่งนี้นะ ไม่หมายถึงพวกกรุงเทพ ที่กลับบ้านต้องต้องรอรอ แต่แต่ไม่รู้จะใหม่ธนาคารโลก ดูที่แรกอยู่แถว แล้วก็กลับบ้าน เออใช่ คาริเบียน คาริเบียน หมายถึงใหม่ขวดนึงไม่ใช่ที่ที่ เหรอ เมาเลยตีผัวป่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วมันได้อะไร เอาเหรอ เอา
อ้าวแล้วมื้อนี้คือบ่เฮ็ดไส้ระเบิด บ่มีไส้ติ
มีเก็บบนทันได้เสีย
อืมเฮ็ดบ่ทัน
เฮ็ดบ่ทัน ซื้อไข่มาก็ว่าอีล้างไข่เฮ็ดให้นะ
อืม
ไข่เดี๋ยวนี้ เราไปทานว่า เขามาซื้อของอยู่ ก็บ่ได้ นั่นเชีย
อืม
ไม่เฮ็ดกับเชีย
ต้มนี่เดียนแล้วนะ
เรียนเราก็ผิดแก๊กอยู่เลย
ต้ม อุ
ลาบลาบพันลาบห่อไข่ก็ มันลงเฮ็ดไรซื่อ
เนาะก็แบ่งมาเป็นอีกถ้วยหนึ่งเลยงั้นนะ
ไข่กระบ่มี
บ่มี
ไอ้บ่มีก็ไปซื้อ
ไปซื้อไข่อีก
ซื้อไข่อีก
ซื้อ
โอ้ย
ตอนนี้ก็คือ
เดี๋ยวไปถามสมาชิกกันเด้อ
ซื้อไข่แล้ววะ
ไม่เดือน
นั่นคือเมนูอุ
ร้านไม่เคยเก็บเก็บไว้ในคลังไม่มี ไม่มี
เมนูอุกำลังอยู่แล้ว อันนี้คืออุ นี่อุ อุจ้า อุ อุเนื้อ ต้ม อันนี้คืออุ